The Spoon ช้อนทองคำสุดเดือด ร้อนแรงเปิดศึกเมนูกะเพราหมูสูตรเด็ดรสจัดจ้าน The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างรายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทยของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ป จำกัดที่จัดอันดับสตรีทฟู้ดไทยพร้อมกับยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก นำพาความสนุกโดยวิลลี่แม็กอินทอชและเป็กกี้ดรุณีรับหน้าที่พิธีกร สัปดาห์นี้บอกเลยว่าดูเดือดไม่แพ้กับร้านที่ผ่านผ่านมาในสาย A กับการแข่งขันในเมนูกะเพราหมูของสาย B โดยทั้งสี่ร้านที่คัดสรรมาคือ ร้านคุณฉุยกะเพราโบราณ ร้านกะเพราสามภาค ร้านกะเพราถังมังกร และร้านบุญปากทั้งสี่ร้านล้วนเป็นร้านเด็ดเป็นที่นิยมของนักชิม และทุกร้านก็จะมีสูตรเด็ดรวมถึงกรรมวิธีการปรุงแตกต่างกันไป เพียงแค่เริ่มต้นขบวนการทำกะเพราหมูใส่ส่วนผสมต่างๆลงกระทะก็ทำเอาเหล่ากรรมการหลักสิบคนและกรรมการทางบ้านอีกหนึ่งร้อยคนต่างนั่งกันไม่ติดเพราะกลิ่นหอมอันเย้ายวนชวนชิมสุดๆ งานนี้บอกเลยว่าทั้งกรรมการและพิธีกรชิมกันแล้วต่างซูดปากยกนิ้วในความอร่อยรสเด็ดจัดจ้านของทุกร้าน แต่สุดท้ายแล้วความเป็นกะเพราร้านไหนจะถูกใจกรรมการจนได้รับช้อนทองคำช้อนที่สองไปครอง ติดตามลุ้นและชมการประชันฝีมือของร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั่วไทยได้ในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี รายการนี้เกิดจากความคิดของกิติกรเพ็ญโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเฮลิโคเนีย เอช Group ที่ต้องการผลิตรายการเกี่ยวกับอาหารที่เป็นรายการต้นฉบับในประเทศไทยขึ้นนอกเหนือจากรายการอาหารที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศและต้องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร ในประเทศไทยโดยให้ความสำคัญกับร้านอาหารข้างถนนในประเทศไทย เนื่องจากในปัจจุบันมีเว็บไซต์และสื่อสังคมหลากหลายช่องทางที่รวบรวมและแนะนำร้านอาหารข้างถนนเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีการจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนเหล่านี้อย่างชัดเจน มีเพียงการวิจารณ์ร้านอาหารโดยนักท่องเที่ยวเท่านั้น จึงผลิตรายการนี้ขึ้นเพื่อจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนในรูปแบบการแข่งขัน รายการนี้ถูกพูดถึงครั้งแรกเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเดิมใช้ชื่อว่า The Golden Spoon และวางกำหนดการออกอากาศไว้ในช่วงต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยออกอากาศสัปดาห์ละหนึ่งตอนตลอดทั้งปีก่อนที่ต่อมาจะขยับการออกอากาศออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่สองของปีดังกล่าว อย่างไรรายการนี้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปลี่ยนชื่อรายการเป็น The Spoon ช้อนทองคำมีการเปิดตัวพิธีกรคือวิลลี่แม็กอินทอชและเป็กกี้ศรีธัญญาและวางกำหนดการออกอากาศไว้เป็นเดือนสิงหาคม ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาต่อมาได้เผยแพร่ทีเซอร์ชุดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม โดยระบุวันออกอากาศตอนแรกไว้เป็นวันที่ สอง สิงหาคมและมีการแถลงข่าวเปิดตัวรายการอย่างเป็นทางการที่เติมสุขสตูดิโอเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม